สามเทรนด์อาชีพออนไลน์ในยุคนี้ที่คุณต้องรู้นะคะ บอกเลยถ้าคุณกำลังมองหางานใหม่ๆ แล้วถ้าคุณกำลังเครียดอยู่เนี่ยในยุคนี้ไม่รู้จะทำอะไรดี หลายอย่างมันโดน disrupt ไปหมดแล้ว สิ่งแรกที่คุณสามารถทำได้ทันทีคือขายของออนไลน์ค่ะ พูดไม่ได้เลยนะว่ายุคนี้มันเป็นยุคทองของการขายของออนไลน์ ง่ายที่สุดคือคุณทำไลฟ์สดขายของค่ะ เรามีตัวอย่างกันอยู่แล้วเนาะอย่างพิมรี่พายเป็นต้นเห็นไหมวันหนึ่งวันหนึ่งพิมรี่พายทำไลฟ์หนึ่งเนี่ยไม่รู้อ่ากี่ร้อยล้าน เพราะฉะนั้นนะคะเราแค่เพิ่ม skill ของการทำไลฟ์ถ้าคุณมีหน้าร้านอยู่แล้ว แล้วมันไม่มีลูกค้าคุณลองเอาหน้าร้านของคุณมาขึ้นบนออนไลน์ มาขึ้นบนแพลตฟอร์มของ Facebook ก็ได้หรือ ไอ จี ก็ได้หรือ TikTok ก็ได้ แล้วคุณก็ลองทำไลฟ์สดขายของอันนี้คือ skill ที่เริ่มได้เลยแล้วง่ายที่สุดนะยังไม่ต้องมีอุปกรณ์คุณใช้โทรศัพท์ในการทำไลฟ์ได้เลย ส่วนข้อที่สองคือทำคอร์สออนไลน์ค่ะบอกเลยคอร์สออนไลน์เป็นอะไรที่ยังไม่ต้องลงทุนเยอะเอาง่ายๆว่าคุณถนัดเรื่องอะไร คุณทำเรื่องอะไรแล้ว คุณรู้เยอะที่สุด คุณยังไม่ต้องเป็นเทพ เอาแค่คุณรู้แล้วคุณสามารถที่จะส่งต่อความรู้นั้นให้กับคนอื่นๆ ที่เขากำลังจะเริ่มต้น แค่นี้คุณก็ทำคอร์สออนไลน์ได้แล้วนะคะ มันเป็นยุคทองของธุรกิจความรู้ เพราะฉะนั้นลองกลับไปเช็คตัวเองดูว่าคุณเก่งเรื่องอะไรแล้วลองหยิบเรื่องนั้นค่ะ มาทำคอร์สออนไลน์ ข้อที่สามสุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือ Metaverse หลายคนยิ่งประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยเราจะได้ยินคำนี้เยอะมาก Metaverse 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 คืออะไร เพราะฉะนั้นนะคะ อาชีพของเทรนด์ยุคนี้คืออะไรที่เกี่ยวกับ Metaverse คุณไปศึกษาได้เลย คุณอาจจะทำเอ่อ เอ็น เอฟ ที ก็ได้ เอ็น เอฟ ที ที่ไปวาดรูปขายบน Metaverse อีกทีหนึ่งอ่ะหรือคุณอยากจะไปศึกษาเรื่องคริปโตค่าเงิน currency ต่างๆ อันนี้ก็เริ่มต้นได้เลยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ยุคนี้เป็นยุคของ Metaverse แค่ลองศึกษาดูว่าคุณสามารถทำอะไรบน Metaverse ได้ คุณวาดรูปได้คุณก็ไปขาย เอ็น เอฟ ที ถ้าคุณอยากเป็นนักลงทุนคุณก็ไปลองดูคริปโตเคอเรนซีของคุณก็ได้อ่ะและเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย